นี่ นี่นี่
ไล่แม่มันอยู่มันโกนคนละเนาะ
นี่ดิแม่มันนี่ นี่
แม่มันบ่
เออ
บ่ได้ตบหัว
บ่ได้ตบซื้อได้บ่ได้จากตบคนปานนั้น
แหมลอยกอดแอวเฮาไว้ขนาดเด้อหมอนี่ นี่ มีหมาเน่า เอาไปเลยนี่นะ
สวัสดีนะครับผม วันนี้มา จกต่อครับ โอ้ยางใหญ่เลยครับยางยักษ์เลย
งึบลองนี่
<laughs> ไม่ค่อยสบายนะครับ ผมไม่สบาย ก็เลยไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้ว ใหญ่ครับสองรัง แฝดเลยเดี๋ยวให้ดูรังครับ
โตห่างเธอกี
นี่นะครับ ใหญ่เลย แม่บักหลาย นี่ครับ กำปี้เลย อีกรังหนึ่งอยู่นู่นนะครับ อยู่กอนู่น นะครับ นี่หนึ่งรัง ยักษ์เลย เดี๋ยวไปดูรังนั้นก่อน ยักษ์ใหญ่เลย โอ้ มีแต่รังยักษ์ยักษ์ นี่นะครับ ยักษ์คือกันนี่ก็ได้ ใหญ่ๆเลย ไป เดี๋ยวเราใส่ชุด เดี๋ยวรอดูผลงาน มันสิไข่บ่นั่นแหละ ครับ แทนตะการครับ ผมมาไหวครับ
บ่ไหวหยังกูสิใส่สูทอยู่เขาบ่ให้ใส่ก็ว่าแล้ว
นี่นะครับ ยักษ์เลยครับ ยักษ์เลย
มาลักต่อพญายบาทมื้อนี้ <laughs> สองห้าง
ต่อผู้ใหญ่นะครับ ต่อผู้ใหญ่
มาลักต่อพญายบาทแล้วนี่
อาการไม่ค่อยดีครับ เป็นหวัดครับ ไม่สบาย โอ้ใหญ่เลยวะ ถุงมือต้องใส่ไปนะ
เป็นแต่ลิตูนคนเลยใส่ส่งเลยเด้เมื่อกี้นี่ให้ถอดเพิ่นจะแกะต่อใหญ่อยู่นะ แหมลอยกอดแอวเฮาไว้ขนาดเด้อหมอนี่ นี่ <laughs> มีหมาเน่า <laughs> อยู่ใสนี่ หมาเน่า
มันเลยต้องไง
เอาไปเลยนี่นะ
โอเคครับ ใส่ชุดเรียบร้อย
โทรศัพท์อยู่นี่ อยู่นี่เด้อ
เออ เอา อันนี้ถุงใส่
เรื่องได้โทรศัพท์นะ ตั้งกล้องแป๊บนะครับ สวยครับ
เรียบร้อยครับนี่คือเหลือไปให้เขาไข่ต่อนะครับ
เป็นไงที่ โอ้ สมกับยักษ์อยู่ครับ พี่ลึก พี่ลึกพี่ลึก นี่นี่
ไม่เหมมันอยู่มันโกนคนนะเนาะนี่
นี่ นี่ เป็นไง
เกือบใจ
นี่ดิแม่มันนี่ นี่
แม่มันบ่
เออ
บ่ได้ตบหัว
บ่ได้ตบซื้อได้บ่ได้จากตบคนปานนั้น ใครวะเฮ้ย
บ่บ่
ฮะ
บ่
บ่แม่นดอก
นี่ก็ได้ห้างหนึ่ง
โอ้มาห้างลงเลยเนาะค่ะ
มันโทษ
เดี๋ยวเบิ่ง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 ผลงาน ผลงาน สมกับยักษ์อยู่ครับ
สมกับยักษ์อยู่บ่
สมกับยักษ์อยู่
ยักษ์บ่ใคร
ยักษ์อีหลีนะครับยักษ์อีหลี ยักษ์จริงๆ เอ้า ไปเทียบกับหน้าพัดลมดู พัดลม16 นิ้วนี่มาเทียบมึงดู นั่นเห็นบ่
ซ้ำกัน
ซ้ำกันเลย โอ้ยักษ์อีหลีครับยักษ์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  สวยครับ สวยสวยสวยอยู่
อ๋อยังอีกสองห้างบ่ได้จะละเฮินกูไม่ได้เลย
สิไปขึ้นอีกสองห้างบ่
สองห้าง
เออเอาไปสู่ไป สู่ว่าไว้ครับ
เมื่อยดิ
ก็ผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เอานะครับ เป็นหวัดครับ ถ้าเกิดใส่ชุดเข้าไปน้ำมูกไหลนี่ยุ่งเลย นี่นะครับขี้มูกตัน <laughs> ดังตายเรียบร้อยเลยนี่ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่จะให้ดูเฉยๆครับ ว่ารังใหญ่ ใหญ่จริง ลาไปก่อนครับ ของแท้